ต้นหอม ประกาศท้าชน ดาด้า ยอมลดค่าตัวเพื่อกลับมาทวงทุกอย่างคืน อีกหนึ่งพิธีกรสาวมากความสามารถที่ห่างหายจากงานพิธีกรไปพักใหญ่ สำหรับดีเจสาวอารมณ์ดี ต้นหอม ศกุนตลา เราจะเห็นผลงานของเธอมากมายหลากหลายด้าน ทั้งนักแสดงพิธีกรงานรายการ และอีเวนต์ต่างๆมากมายที่ตอนนี้มีคิวแน่นทั้งงานแสดงละคร งานรายการ และต้องทุ่มเทเวลาให้กับธุรกิจส่วนตัวด้วย เป็นเหตุให้เจ้าตัวหายหน้าหายตาจากงานอีเวนต์ไปนาน ล่าสุด ต้นหอม โพสต์ภาพสวยๆของตัวเองในวันที่ออกงานอีเวนต์ พร้อมเขียนแคปชั่นทวงทุกอย่างคืนว่า ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่ลดค่าตัวให้เท่าดาด้า อีเวนต์ก็ติดต่อมาเป็นสิบคุณลูกค้ารอสักครู่นะคะ กำลังให้เลขาทยอยทแยงติดต่อกลับคุณลูกค้านะคะ เราใช้ costume ระดับ Met Gala หน้าผมใช้ระดับฮอลลีวูด รัชดา แต่งศพยังสวย และสุดท้ายเราใช้ฟิลเตอร์ที่จ่ายเงินรายเดือนในระดับ วี ไอ พี ไม่ต่ำกว่าสามแอปเชื่อเถอะค่ะ คุณลูกค้าจ้างดิฉันคุ้มมากค่ะ เทียมตัวเลยอีกแอดดีเจดาด้ากูมาละทรายจะมาทวงทุกอย่างของทรายคืน ด้านเพื่อนสนิทอย่างดีเจ ดาด้าวรินดา รีบมาตอบกลับใต้โพสต์ดังกล่าวทันทีว่า อุ้ย ลดราคาแล้วหราเดี๋ยวกูจัดโปรใหม่ก่อนนะ แอด จังแพ็คคู่เราลดคิดเท่าต้นหอมหนึ่งคนค่ะ จ้างสิบครั้งแถมสองครั้งค่ะ คุณลูกค้า งานนี้ทำเอาเพื่อนในวงการต่างเข้าร่วมวงแซว ทั้งยังกดเลขห้ารัวๆ